สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Woody's One Flying Jackass welcome aboard. สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมอาคารเทียบเครื่องบินหลังใหม่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า SAT-1 ที่ย่อมาจากคำว่า Satellite Terminal วัน ครับ ทางไปอาคาร SAT-1 นะครับ ก็จะอยู่บริเวณคอนคอร์ด D นะครับ อยู่ตรงกลางของสนามบินเลยครับ จากตรงนี้ก็จะมีบันไดเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟไปยังอาคารครับ และเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารสับสนนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็จะตรวจ boarding pass ของผู้โดยสารก่อนเดินทางไปอาคาร SAT-1 ครับ มาถึงตรงนี้ก็ลงไปข้างล่างกันเลยครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟ สำหรับการเดินทางไปยังอาคาร SAT-1 นะครับ ผมแนะนำให้เผื่อเวลากว่าเดิมประมาณครึ่งชั่วโมงครับ และที่สำคัญครับ การที่เดินทางไปที่อาคาร SAT-1 แล้วไม่สามารถเดินทางกลับมาที่อาคารหลักหรือ Main Terminal Building ได้นะครับ ดังนั้นหากจะทำการช้อปปิ้งหรือเข้าเล้า ผมแนะนำให้เข้าที่ Main Terminal Building หรืออาคารหลักนะครับ เพราะว่าที่อาคาร SAT-1 นั้นค่อนข้างมีตัวเลือกจำกัดครับ รถไฟที่เดินทางไปยังอาคาร SAT-1 นะครับ ถือว่าออกค่อนข้างถี่เลยนะครับ ลงมาแค่แป๊บเดียวก็ได้ขึ้นเลยครับ รถไฟจะไม่มีคนขับนะครับ จะเป็น Automatic People Mover หรือ เอ พี เอ็ม ครับ
โปรดทราบ รถไฟฟ้ากำลังจะออกจากสถานี
คำเตือนนะครับ ขึ้นมาปุ๊บให้จับราวทันทีนะครับเพราะว่ารถไฟออกอย่างกระทันหัน
กรุณาเดินเข้าตำแหน่งของขบวนรถ เมื่อหลีกทางเสาหรือประตู
ก่อนที่ประกาศจะจบซะอีก
และโปรดจับราวขณะเดินทาง
และตอนที่เร่งเครื่องนั้นไปเร็วมากๆเลยครับ
各位乘客请注
Satellite One Building อาคาร Satellite One
一号卫星大楼。
โปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนออกจากรถไฟฟ้า และระวังช่องว่างระหว่าง
พอมาถึงที่อาคาร SAT-1 เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนที่ยาวสุดๆไปเลยครับ
请休息。
请
พอขึ้นมาก็จะเจอกับนิทรรศการ The History of Suvarnabhumi Airport นะครับ หรือว่าประวัติศาสตร์ของสุวรรณภูมิ สภาพของอาคารโดยรวมถือว่าใหม่และดีมากๆครับ แต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีช่างคอยเข้ามาทำงานอยู่เป็นบางเวลาครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นร้านค้าปลอดภาษีนะครับ หรือว่า Duty Free ของ King Power นั่นเอง และตรงกลางก็คือสัญลักษณ์ของ SAT-1 เลยครับ เป็นรูปปั้นช้างที่เป็นเอกลักษณ์ของอาคารนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังมีร้านไม่มากนักนะครับ แต่ว่าที่เห็นกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีเพิ่มอีกหลายร้านเลยครับ ส่วนร้านอาหารตอนนี้มีแค่แมคโดนัลด์แค่ร้านเดียวนะครับ แต่ในอนาคตเชื่อว่าต้องมีมากขึ้นอีกแน่นอน สำหรับห้องน้ำของอาคารนี้ก็ถือว่าตกแต่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความเอกลักษณ์ของความเป็นไทยครับ และในอาคารนะครับก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับ รูปปั้นต่างๆ แล้วก็ที่นั่งพักนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้นะครับ ก็จะค่อนข้างให้ความ relax หรือความผ่อนคลายค่อนข้างสูงเลยครับ ต่างจากอาคารหลักมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญมีสนามบินไม่มากนักในโลกที่ใช้เฟอร์นิเจอร์ชนิดนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับอาคารใหม่ของสนามบินสุวรรณภูมิของเรา สำหรับการเดินไปที่ gate นะครับ ถ้าได้ gate ที่อยู่ตรงกลางถือว่าใกล้มากครับ ส่วนถ้าได้ gate ที่ไปทางด้านซ้ายหรือขวาของอาคารนะครับ ถือว่าเดินขาลากเลยครับ gate จะมีตั้งแต่หมายเลข เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองแปด นะครับ ถ้าหากได้ประมาณเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งสองศูนย์ ถือว่าอยู่ตรงกลางและเดินใกล้นะครับ หากได้น้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ค่อนข้างขาลากเลยครับ ส่วนบริเวณใกล้ๆ gate เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็จะมีมุมของเล่นนะครับสำหรับเด็กน้อย แล้วก็มีมุมนั่งพักสำหรับให้ผู้ใหญ่นั่งด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นบัสเกตนะครับ ลงมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังมืดอยู่ข้างล่าง มาที่ปลายสุดของอาคารนะครับ ก็จะพบกับบุษบาไม้ปิดทองนะครับ สำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพราะว่าเดินไกลมากๆเลยครับ สำหรับชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นห้องรับรองสายการบินนะครับ หรือว่า Airline Lounge ซึ่งตอนนี้มีเพียงแค่ Miracle Lounge ที่เปิดนะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ก็จะมีสายการบินเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีสายการบิน Qatar Airways และ Emirates นะครับ ที่จะมาทำเลาที่ตรงนี้ ส่วนชั้นบนก็ยังมีห้องเด็กเล่นอีกหนึ่งจุดนะครับ สามารถนำเด็กน้อยเด็กเล็กนะครับ มาเล่นได้ครับ และนี่ก็คือ Miracle Lounge นะครับ เป็นเลาเดียวที่ให้บริการอยู่ครับ สำหรับอาคาร SAT-1 ก็มีประมาณนี้นะครับ บางส่วนก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากว่าเสร็จแล้วผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ ว่าออกมาดีเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ